เก๋ง Altis สวยๆนะคะ คันนี้ได้ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า ไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล สภาพสวยเด็ดน่าใช้งานมากๆนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ ออกรถไม่ได้ใช้เงินดาวน์นะคะ ใครสนใจจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ รายละเอียดแจ้งอยู่ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ กับช่องเรื่องของเก๋งกันเลยนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีเก๋งแนวซีดานนะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะมาเสิร์ฟแล้วก็มาให้ เอฟ ซี ได้เลือกชมนะคะ เลือกซื้อนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าเก๋ง Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบเก้า กันเลยทีเดียวนะคะ ปีใหม่มากนะคะ เอฟ ซี คนไหนนะคะ ต้องการห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นรถหน่วยงานใช้มือเดียวนะคะ ประวัติศูนย์ซ่อมห้างนะคะ มีนะคะทั้งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถผ่านการตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายการแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ความสวยความเดิมนะคะของคันนี้คือนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ และที่สำคัญไมล์แค่แสนสี่นะคะ คนไหนที่คิดจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะ ต้องคิด วิเคราะห์นะคะ แล้วก็มองหารถสภาพเกรด A นะคะ ที่ไว้ใช้งานนะคะ และที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ แล้วเป็นเก๋งหรูนะคะ สไตล์ซีดานนะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ วันนี้มาดูความสวยความเดิมกันเลยนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ลูกค้า จุดแรกที่จะจ๋าให้ลูกค้าดูนะคะ ดูจากโคมไฟด้านหน้านะคะ โคมไฟด้านหน้าเนี่ยนะคะ สวยใสเดิมนะคะ กริบนะคะมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ โครเมียมสวยๆเงาๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมทะเบียน แปดกไก่วแหวน หนึ่งสามหกหนึ่ง นะคะเป็นทะเบียนได้ไปกับตัวรถเลย สีผิวนะคะ หรือว่าเหลี่ยมคมๆนะคะ สันคมๆของรถคันนี้ยังอยู่ครบชัดเจนทั้งหมด ถ้าดูดีๆแล้วนะคะ น้องสภาพป้ายแดงเลยนะคะ เราทำความสะอาดปรับสภาพให้ลูกค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครตามหาใครอยากได้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้นอนหนึ่งเลยนะคะ Altis ประหยัดนะคะ สุดทนนะคะ สุดแกร่งนะคะ อะไรหาง่ายนะคะไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ใครได้ไปไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องซ่อมเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดสวยๆนะ จุดต่อมานะคะ ของตัวล้อแม็กคันนี้ ลูกค้าดูจากความเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กนี้นะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพเดิมนะคะ สีทูโทนนะคะ ได้ขนาดขอบ สิบหก นะคะสำหรับโฉมนี้ได้ดิสสี่ล้อนะคะ สกรูห้ารูนะคะ มีระบบ เอ บี เอส แล้ว และที่สำคัญนะคะ คันนี้จุดเด่นๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าจะได้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้า ยางปี สองพัน ยี่สิบสาม และที่สำคัญคือดอกยางเนี่ยเอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลย เพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมานะคะสุดคุ้มนะคะ สุดคุ้มเลยคันนี้นะคะ ใครได้ไปนะคะ บอกเลยรับรองไม่มีผิดหวังนะคะ ไม่มีผิดหวังเลยนะคะ เชื่อจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ รอแค่ลูกค้ามาดูตัวจริง หรือจะจองจัดไฟแนนซ์นะคะ จะซื้อสดก็ทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนต่อมานะคะของ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนี่ค่ะ ขนาดของฟิล์มติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ จุดสำคัญนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเองเพิ่มเติม เราทำให้ลูกค้าเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหน้าที่แค่จัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็รอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะคะ หรือใครจะมารับรถด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะคะ มาดูล้อด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะล้อด้านหลังนี่ก็ไม่มีตำหนิเช่นกันนะคะ ลูกค้านะคะยางของโยโกฮาม่าด้วยนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ สีรถเหลี่ยมรถนะคะ คมสันสันนะคะ สีสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ชัดเจนทั้งหมดเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ บอกเลยว่า วิ่งใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ แล้วเป็นไมล์แท้นะคะ เราไม่มีก้อไม้นะคะ สภาพสวยคัดเกรดให้อย่างดี แล้วเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าเห็นรถคันนี้นะคะ กลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ เชื่อมั่นจ๊ะจ๋าได้เลยว่ามีประสบการณ์จัดไฟแนนซ์มากกว่า สามร้อย คันแล้วนะคะ ลูกค้าทุกอาชีพซื้อกับจ๊ะจ๋าได้หมดเลยนะคะ เคสไหนที่ว่ายากนะคะ คิดว่าตัวเองซื้อไม่ได้นะคะ ลองปรึกษาจ๊ะจ๋าเข้ามาก่อนนะคะ ลองปรึกษาจ๊ะจ๋าเข้ามาก่อน บอกเลยว่าจ๊ะจ๋าแนะนำลูกค้าได้ทุกทุกท่านนะคะ ทุกอาชีพนะคะ ทุกจังหวัดจะเป็นเจ้าของรถที่เพชรยนต์ได้นะคะ สามารถเช่าซื้อได้ผ่านออนไลน์ หรือไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าแจ้งลูกค้าไปก่อนเลย มาดูด้านท้ายกันเลยนะคะ จุดต่อมานะคะ จากด้านท้ายนะคะของตัวรถเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยใสใหม่นะคะ สภาพแบบว่ากริบๆเลยนะคะ สภาพรถค่อนข้างสดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้า สภาพไม่ช้ำนะคะ ช้ำน้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถคัดเกรดเราคัดให้แล้วนะคะ โลโก้โคโรล่าอันติสอยู่ครบนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่า หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะคะลูกค้านะคะ ใครต้องการรถสวยๆ รถดีๆนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยลูกค้าได้ความคุ้มค่านะคะ ได้ความพึงพอใจแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ย หรือโปรโมชั่นนะคะ โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ตรงนี้เราก็มีคอย support ลูกค้านะคะ ลูกค้า บอกเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ยิ่งคนที่ยิ่งมีเครดิตดีนะคะ ยิ่งสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ แล้วก็หรือใครจะออกฟรีดาวน์นะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้จะจะคอย support ลูกค้าอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้า บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะใครอยากได้รถสวยๆดีๆนะคะต้องที่นี่ที่เพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะบอกเลยว่าได้ไปไม่มีผิดหวังนะคะสภาพรถสวยๆแล้วได้ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะตอบโจทย์ในการเดินทางขับทางไกลสะดวกสบายนะคะไม่ต้องกังวลเรื่อง ซ่อมหรือว่ากลัวมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะสำหรับ Toyota Altis มาดูความสวยความเดิมนะคะจากตัวเบาะภายในนะคะตรงนี้นะเบาะภายในนะคะสภาพไม่ช้ำเลยนะคะลูกค้าคือแทบจะไม่มีรอยบรรทุกของผู้โดยสารเลยนะคะจากสภาพจากสาย belt ต่างๆนะคะลักษณะการใช้งานเนี่ย นะคะสามารถใช้งานได้หมดเลยนะคะตรงนี้จะจ๋าคอย support ลูกค้าได้จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าต่อภาษีพรบให้ลูกค้าอีกนะคะเรา support ลูกค้าทุกเรื่องนะคะและที่สำคัญราคานี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคานี้ฟรีดาวน์ได้นะคะเป็นราคาตามหน้าป้ายสคบนะคะไม่มีการนะคะ ขายเกินจากราคาป้ายนี้แน่นอนนะคะราคาตรงตามเพจตามลิงก์ทั้งหมดนะคะใครสนใจและรายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะติดต่อหาน้องจ๋าเพชรยนต์นะคะข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทค้าขายอาชีพอิสระนะคะรับเหมาก่อสร้างเกษตรกรเช่าซื้อรถกับจ๊ะจ๋าได้ทุกอาชีพเลยนะคะตรงนี้นะคะในส่วนของแผงประตูนะคะความสวยความเดิมนะคะลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะก็คือหนึ่งเลยรถเนี่ยสภาพสดนะคะสภาพไม่ช้ำคือรถแค่แสนสี่เนี่ยมายิ่งวิ่งน้อยอยู่แล้วนะคะลูกค้าสภาพแผงประตูสีดำเนียนสนิทนะคะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแตกรอยหลุดรอยลุ่ยนะคะในส่วนของ ด้านนี้ก็จะมีที่นะคะพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะพร้อมพวงมาลัยสามก้านสีดำสภาพที่พร้อมใช้งานสภาพที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะสภาพสวยจริงลูกค้านะคะภายในสีดำหมดเลยนะคะถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะภายในสีดำนะคะแต่ว่าจะได้ในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าเดิมนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะของโรงงานนะคะสภาพไม่ขาดนะคะมีรอยยุ่ยหนูนิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้ขาดนะก็ตามสภาพการใช้งานแต่ถือว่าช้ำน้อยมากนะคะถือว่าช้ำน้อยมากนะคะลูกค้าดูจากตัวน็อตนะคะ หรือว่านะคะรอยนะคะต่างๆของตัวรถนะคะเสาคาน A เสาคาน B นะคะสภาพดีเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะเบาะไม่ช้ำเบาะไม่ขาดสภาพสวยสภาพเดิมนะคะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะตรงนี้นะคะแอร์เนี่ยบอกเลยนะคะของ Altis นะคะเย็นจนหนาวแน่นอนนะคะลูกค้าคนไหนที่ขี้ร้อนนะคะหรือว่า ไม่ชอบอความแบบ อากาศแบบอบอ้าวนะคะบอกเลยนะคะ Altis นี่แหละนะคะ ตัวแอร์เย็นเลยนะคะแอร์เย็นมากนะคะแล้วก็นี่ ที่สำคัญนะคะ มีช่องเสียบเสียบสาย ยู เอส บี ให้ลูกค้าถึง สอง จุด ลูกค้าไม่ต้องแย่งกันนะคะ ทั้งสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างนะคะ เดินทางไกลสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกลัวแออัดเลยนะคะ ถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงสักสองคนนะคะกำลังพอดีนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ทั้งคอนโซลเลยนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า แล้วก็หน้าจอเนี่ยนะคะ ก็สามารถเล่นเครื่องเล่นนะคะ วี ซี ดี ได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ มาพร้อม แอร์อนาล็อกนะคะ ในส่วนตัวของคอนโซลเกียร์นะคะ ลูกค้าดูเลยนะคะ จะจ๋าซูมให้ดู คือไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ แม้กระทั่งหัวเกียร์ลูกค้านะคะ แม้กระทั่งหัวเกียร์นะคะ ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ บอกเลยว่า โดนๆเลยนะคะ ก็คือรถเนี่ยสภาพสดแล้วก็สวยมากนะคะ มาดูรถตัวจริงมาสัมผัสมาทดลองขับได้นะคะ เดี๋ยวจะจ๋าดูแลตัวเองเลย ลูกค้าด้วยตัวเองเลยนะคะ ลูกค้าสัมผัสแล้วก็ ดูแลเคสจัดไฟแนนซ์นะคะ ช่วยเหลือลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสนะคะ จัดไฟแนนซ์นะคะ จากที่อื่นไม่ผ่านนะคะ ลองโทรปรึกษาจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้นะคะจ้าจ๋ามีทางออกให้ลูกค้าทุกเคสแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจใครอยากได้นะคะ บอกเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าได้ซื้อได้เป็นเจ้าของแน่นอน เพราะว่ายังไม่ติดจองนะคะอ่ะมาดูในส่วนของตัวนะคะของตัวด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ กว้างมากๆนะคะ ดูจากตรงไหนก่อนเลยนะคะอ่ะมาดูความเดิมก่อนเนาะนี่คือความเดิมนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะสวยๆใสๆนะคะ ลูกค้านะ เดิมนะคะจะจ๋ารีวิวรถทุกคันรถทุกคันต้องสภาพเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำดูง่ายๆจากตัวน็อตนะคะ แล้วก็สังเกตจากอันนี้เป็นเซ็นเซอร์นะคะเจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมานะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ เหลี่ยมคมๆอยู่ชัดเหมือนเดิมนะคะลูบไปไม่มีรอยทำสีใหม่นะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะคะ เก็บได้เยอะมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ เดินทางไกลนะสองสามใบนะคะ สะดวกเลยนะคะ แล้วมีล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงให้ครบทั้งหมดนะคะ ความคุ้มค่าลูกค้าได้ไปนะคะ เรื่องคุณภาพรถ เรื่องความพร้อมนะคะ เรื่องความพร้อมของรถที่เพชรยนต์นะคะที่จะส่งมอบต่อนะคะมือให้ลูกค้าเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าเอาไปใช้งานต่ออย่างเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ ลูกค้าใครกังวลเนี่ยค่ะเรื่องการจัดไฟแนนซ์กลัวโดนหลอกนะคะ กลัวหลอกให้เข้าไป เสียบบัตรเครดิตแล้วจัดให้ไม่ผ่านนะคะ ลูกค้าตรงนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะจ้าจ๋ายินดีแนะนำแล้วก็ support ลูกค้าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเห็นคลิปน้องจ้าจ๋าแล้วนะคะ แล้วสนใจมีแผนที่จะซื้อรถ Altis พอดีนะคะ ต้องลองเปิดใจให้คันนี้ดูนะคะ แล้วหนึ่งเลยสเปค หนึ่งจุดแปด อี หายากนะคะ แล้วไมล์ค่อนข้างน้อยและได้ปี สิบเก้า ด้วยนะคะคันนี้ปี สิบเก้า ราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้สีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายเป็นสีคลาสสิกนะคะ ขับยังไงก็ดูดีดูแพงขับดูดีมีภูมิฐานแน่นอนนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาลูกค้าไปชมห้องเครื่องยนต์เนี่ยค่ะตรงนี้กันเลย ดูเครื่องยนต์กันนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์นะคะเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ นี่คือความสดความใหม่ของเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ ลูกค้าดูจากนะคะเนี่ยรายละเอียดต่างๆ รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีการยกเครื่องใหม่ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการซ่อมคือเดิมๆ original โรงงานเลยของจริงนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างสดและ แห้งมากนะคะ สดและแห้งมากนะคะ ใหม่จริงๆคันนี้นะคะ ดูจากตัวรถรายละเอียดต่างๆแล้วนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ลูกค้าสวยเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ รอยเม็ดอาร์คอยู่เดิมคมชัดทั้งหมดนะคะ รายละเอียดต่างๆที่ลูกค้าสนใจนะคะ ตรงนี้จะจัดนำมาเสิร์ฟให้แล้วนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ต้องรีบโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์จ๊ะจ๋าสายตรงนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ แล้วก็จะได้รถเดิมไว้ใช้งานนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าจะมาเอาโปรโมชั่นเด็ดๆ เรื่องดอกเบี้ยหรือเรื่องโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ นี่คือความสวยความเดิมที่จ๊ะจ๋าพยายามทำให้เห็นนะคะนะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ลูกค้าสวยเดิมขนาดนี้นะคะ ก็คืออดใจไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกค้ารถเราการันตีความสวยความเดิม ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายการก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเกือบทุกคันนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แสนสี่ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้าได้เครดิตพิเศษนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ด้วย ใครอยากโทรสอบถามเส้นทางนะคะ เข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าที่พิยนต์นะคะ โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก เนี่ยคะ แล้วโทรขอ location ให้จ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ หรือนะคะอยากจะซื้อสดนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ หรือว่าเรื่องของเก๋งวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ